สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชม รถยนต์ Honda City Hatchback สำหรับคันนี้รุ่น RS สีขาวแพลตินัมเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ คันนี้ราคา 759,000 บาท และเช่นเคยค่ะ คันนี้รถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ บริการจัดส่งให้ถึงบ้านด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์นะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้ติดต่อซื้อรถกับเมย์โดยการทักมาทางไลน์ค่ะ จากนั้นเมย์ก็ส่งใบเสนอราคาให้ ลูกค้าถูกใจก็โอนจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ คันนี้ซื้อเงื่อนไขเงินสดค่ะ หลังการจองเมย์ก็เบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งให้เลยค่ะสำหรับคันนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเมย์พาชมกันค่ะสำหรับท่านใดสนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อซื้อกับเมย์ได้นะคะ โดยการทักมาทางเพจเซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube ค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหรืออีกหนึ่งเพจนะคะเซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวันทั้งสองเพจนะคะเมย์ตอบแชทเอง ไม่มีแอดมิน หรือท่านใดสะดวกติดต่อทางไลน์สามารถแอดไลน์ ID นะคะ 091 047 77044 กดค้นหาจาก ID ได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 062 915 5647 ค่ะ ทุกช่องทางเมย์ตอบแชทเอง รับสายเองนะคะสำหรับท่านใดสนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่นทักหาเมย์ได้เลยนะคะสำหรับรถยนต์ Honda City Hatchback นะคะ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,000 cc VTEC Turbo นะคะ 122 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์แค่ 1,000 cc แต่ว่าให้แรงม้าถึง 122 แรงม้า เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าในเรื่องของความประหยัดและได้ความแรงด้วยนะคะ ความประหยัดสูงสุดของคันนี้ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 และสูงสุดที่ E20 ค่ะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ รุ่น RS สำหรับด้านหน้านะคะก็มาด้วยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตนะคะเป็นสีดำเงา มีโลโก้ RS นะคะสีแดงนะคะบ่งบอกของความเป็นรุ่น RS หรือว่ารุ่นท็อปค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ มีไฟ Daylight แบบ LED นะคะ และมีไฟตัดหมอกแบบ LED ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะรับกับกระจังหน้าสีดำค่ะ สำหรับฟิล์มนะคะคันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus นะคะลูกค้าของเมย์เลือกบานหน้า 40% และรอบคัน 60% ค่ะข้อดีของฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus นะคะจะเป็นฟิล์มที่ดำด้านนอกแต่ว่าใสสว่างด้านในค่ะขับง่ายสบายตากัน UV ได้สูงสุดถึง 99% ภายนอกเป็นฟิล์มดำแบบนี้นะคะแต่ว่าภายใน ใสสว่างมากๆนะคะ ภาพจากภายในนะคะบานหน้า 40% และรอบคัน 60% ค่ะ กันความร้อนได้ดีนะคะแล้วก็ระบายความร้อนได้เร็วด้วยสำหรับฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus ค่ะเมย์มีให้เลือก 40% 60% และ 80% นะคะลูกค้าสามารถระบุได้ตามใจชอบเลยว่าอยากให้ติดตั้งบานไหนกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งเมย์ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ประตูทั้ง 4 บานนะคะก็จะมี ติดตั้งคิ้วกันสาดค่ะ คิ้วกันสาดก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งของแท้นะคะจาก Honda ติดตั้งโดยช่าง Honda ทุกชิ้นนะคะแล้วก็มีรับประกันให้ทุกชิ้นเมย์แจ้งประกันภัยชั้น 1 คุ้มครองในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งให้ด้วยค่ะ รุ่น RS นะคะจะมีสเกิร์ตด้านข้างติดตั้งมาให้เลยจากโรงงานนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานค่ะ ด้านหลังนะคะติดตั้งเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะทำสีเดียวกับตัวรถเซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลังนะคะเวลาจับสิ่งกีดขวางด้านหลังได้ก็จะร้องเตือนแล้วก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆเวลาใกล้วัตถุมากๆนะคะทำให้ผู้ขับขี่สามารถหยุดรถหรือว่าเบรกรถได้ทัน ป้องกันการชนด้านหลังค่ะนอกจากจะมีเสียงเซ็นเซอร์เตือนแล้วนะคะในรุ่นนี้ยังมีกล้อง ส่องภาพด้านหลังด้วยนะคะ เวลาใส่เกียร์ถอยหลังนะคะภาพจากกล้องก็จะไปแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียงสามารถปรับมุมมองได้3ระดับนะคะมุมกว้างมุมปกติและมุมสูงค่ะสามารถกดดูได้ที่หน้าจอเครื่องเสียงได้เลยค่ะ Honda City Hatchback เป็น 5 ประตูนะคะ ประตูด้านหลังสามารถเปิดได้ ตำแหน่งการเปิดอยู่ใต้โลโก้ Honda นะคะ กดแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ได้เลย เมื่อเปิดประตูด้านหลังออกนะคะ ก็สามารถยกของขึ้นและลงได้อย่างสะดวกค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีหมอนรองคอ หมอนผ้าห่ม นวมหุ้มเบลต์นะคะ กระบะถาดท้าย เป็นของแท้นะคะ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ด้านล่างค่ะจะมี ล้ออะไหล่ แล้วก็อุปกรณ์ ประจำรถนะคะ ล้ออะไหล่จะเก็บอยู่ด้านล่าง มีไฟส่องห้องสัมภาระท้ายนะคะ เป็นแสงสีส้ม และสามารถปรับพับเบาะได้ด้วยนะคะ ในรุ่นนี้ปรับพับง่ายมากค่ะ ตำแหน่งการพับนะคะ อยู่ด้านบนเบาะนะคะ ดันสลักไปด้านหน้าแล้วก็สามารถดันตัวเบาะลงไปได้เลยแบบนี้นะคะ เบาะจะแยกออกเป็น 60% นะคะ กับ 40% สามารถปรับแยกได้นะคะ ต้องการวางสิ่งของก็สามารถพับได้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่การวางสิ่งของได้อีกเยอะเลยค่ะ ถ้ามีของเยอะๆก็สามารถพับ ทั้งหมดได้เลยนะคะ ก็จะเรียบเลยแบบนี้ เพิ่มพื้นที่การวางของได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถยนต์ Honda City Hatchback ปรับพับได้ทุกรุ่นเลยนะคะ นอกจากจะพับแบบนี้แล้วนะคะ ยังสามารถปรับ พับอีกหนึ่งแบบได้ด้วยนะคะ เพื่อวางของแนวตั้งทรงสูงค่ะ ยกตัวเบาะตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ ดันให้ชิดแล้วก็พับขาเหล็กตัวนี้ลงค่ะ ก็สามารถวางของที่พื้นนะคะ เป็นแนวตั้งทรงสูงได้ด้วย อเนกประสงค์มากๆนะคะสำหรับรถยนต์ Honda City Hatchback ค่ะ หากต้องการปรับเป็นที่นั่งนะคะ ก็กางขาตัวนี้ขึ้น ขาเหล็กอะค่ะดึงขึ้น แล้วก็ ปรับตัวเบาะลงได้เลย ก็สามารถปรับเป็นที่นั่งได้ง่ายมากๆนะคะสำหรับการปรับพับเบาะในรุ่นนี้ค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากๆนะคะ นั่งสบายค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำตกแต่งด้วยสีแดงนะคะ แผงข้างประตูก็บุหนังสีดำตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง มือเปิดประตูด้านในเป็นโครเมียมค่ะ หลังคาด้านบนเป็นสีดำนะคะ เมปูผ้ายางรองพื้นให้ทุกตำแหน่งที่นั่ง และมีช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เป็นช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 2 ตำแหน่งค่ะ ลูกค้าสามารถนำที่ชาร์จแบตในรถยนต์นะคะ มาเชื่อมต่อเพิ่มเติมได้ 2 ตำแหน่งค่ะ มีคิ้วบันไดนะคะ ชุดนี้เป็น LED มีไฟคู่หน้าค่ะ สำหรับคู่หน้านะคะจะมีไฟแล้วก็มีคำว่า City แบบนี้นะคะ กลางคืนก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ติดตั้งในส่วนของไฟส่องสว่างที่เท้าให้ด้วยนะคะ แสงเป็นแสงสีขาวค่ะ ของแท้นะคะ เป็นแสงสีนี้สีเดียว แล้วก็ติดตั้งโดยช่าง Honda ทุกชิ้นค่ะ ประตูฝั่งผู้โดยสารก็เปิดได้กว้างด้วยนะคะ สามารถขึ้นและลงได้อย่างสะดวกค่ะ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ จะมีตำแหน่งการเปิดอยู่ในห้องโดยสารนะคะ ฝั่งผู้ขับขี่นำเวลาเข้าเติมน้ำมันนะคะ ก็ใช้ฝั่งซ้ายเข้าหัวจ่ายนะคะ เลือกเติมได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 และสูงสุดที่ E20 ค่ะ เสาอากาศครีบฉลามด้านบนก็จะเป็นสีดำนะคะ ที่มือจับประตูคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้านะคะ จะมีสวิตช์สีดำตรงนี้ เอาไว้กดล็อกประตูนะคะ โดยจะต้องมีกุญแจอยู่ใกล้กับประตูรถในระยะ 80 เซนติเมตรไม่เกิน 1 เมตรนะคะ สามารถกดที่ปุ่มสีดำตรงนี้เพื่อล็อกรถได้เลย หากต้องการปลดล็อกนะคะ ใช้มือสวม มือจับประตูแบบนี้รถก็จะปลดล็อกให้นะคะ สะดวกสบายใช้งานง่ายค่ะ เข้ามาในห้องโดยสารนะคะ พวงมาลัยก็หุ้มหนังสีดำตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้ค่ะ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ เป็นแบบ TFT จอเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรอบเครื่องยนต์นะคะ แสดงรอบเครื่องยนต์รอบความเร็ว มีนาฬิกาบอกเวลานะคะ ปริมาณน้ำมัน ตำแหน่งเกียร์ สีแดงๆตรงนี้นะคะ จะเป็นตำแหน่งการใช้เบรกมือนะคะ ถ้าเราดึงเบรกมือขึ้นก็จะมีการแจ้งเตือนที่มาตรวัด ต้องการปลดเบรกมือบีบที่เบรกมือแล้วก็ปล่อยลงได้เลยแบบนี้ค่ะ มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธสามารถรับสายวางสายและสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ หรือสามารถควบคุมนะคะ เลือกเมนูการใช้งานนะคะ บนพวงมาลัยได้เลยปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้ได้เลยนะคะ ตั้งค่าเวลานะคะ สามารถ กดเมนูต่างๆ ถ้าต้องการเลื่อนให้หมุนนะคะ ถ้าต้องการเลือกให้กดค่ะ เมย์ตั้งให้เป็น 24 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เวลา 8:30 น.ค่ะ ก็หมุนเลือกตั้งค่าได้เลย เลื่อนนะคะเพื่อ ปรับแล้วก็กด1ครั้งเพื่อบันทึกค่ะ ก็จะเป็น 8:30 น.ที่เมย์ตั้งค่าไว้นะคะ หน้าจอเครื่องเสียงก็จะเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนค่ะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลัง ก็สามารถมองภาพ แล้วก็ฟังเสียงเซ็นเซอร์ประกอบได้เลย แล้วก็สามารถกดมุมมองได้ด้วยนะคะ มุมกว้าง มุมปกติ แล้วก็มุมสูง เวลาใกล้ฟุตบาทก็สามารถกดดูมุมสูงได้นะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับเป็นอุณหภูมิได้เริ่มต้นอยู่ที่ 18 องศานะคะ สูงสุดอยู่ที่ 28 องศา เพิ่มอุณหภูมิให้หมุนด้านขวาค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 28 องศา ลดอุณหภูมิหมุนด้านซ้าย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศานะคะ สามารถเลือกทิศทางแอร์ได้ด้วย อยากให้ลมแอร์ออกด้านไหนตามรูปได้เลยค่ะ ออกด้านหน้าอย่างเดียว ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย หมุนได้เลยนะคะ แล้วก็ให้ตำแหน่งกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ในรูปที่เราเลือกนะคะ การเพิ่มพัดลมแอร์ค่ะ เพิ่มความแรง ให้หมุนด้านขวา ลดความแรงของพัดลมให้หมุนด้านซ้าย เปิดปิดกด on off ได้เลยนะคะ AC on สังเกตถ้าแอร์ไม่เย็นว่าดูว่าเป็น off อยู่หรือเปล่า ให้กดเป็น on นะคะ ตรง AC ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง เวลามีฝ้าเกาะกระจกนะคะ หน้าและหลังนะคะ ไม่มีก็กดปิดออกไปได้เลย Max Cool นะคะ เวลาเรากดปุ่มนี้ สังเกต เวลากด1ครั้ง พัดลมจะแรงสุด อุณหภูมิจะลดต่ำสุดนะคะ ทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็ว เวลาเราเลือกใช้ Max Cool ค่ะ หรือสามารถกดเป็นออโต้ได้นะคะ เวลาเรากดออโต้เขาก็จะปรับให้เองอัตโนมัติค่ะ รูปรถแล้วก็มีลูกศรไฟสีส้มตัวนี้นะคะ สังเกตเวลาถ้าเราปิดไฟสีส้มออกไปเนี่ย เวลาขับในเมืองเราจะได้กลิ่น ควันนะคะ เข้ามาในห้องโดยสาร เป็นการปิดนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามา ให้กดไฟสีส้มแบบนี้ ปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามา ให้อากาศภายในห้องโดยสารหมุนเวียนค่ะ แต่ถ้าต้องการให้อากาศภายนอกเข้ามาก็ กดปิดไฟสีส้มตัวนี้นะคะ เพื่อระบายอากาศค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องจ่ายไฟให้ 12 โวลต์ 1 ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อ USB นะคะ แล้วก็ช่องเชื่อมต่อโทรศัพท์ มีที่วางโทรศัพท์ให้ตรงนี้ให้ ตรงคอนโซลกลางนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่งค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลค่ะ ที่สำคัญนะคะทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย ความประหยัดสูงสุดนะคะ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ตำแหน่งเกียร์ P เป็นเกียร์จอดค่ะ R เป็นถอยหลัง N เกียร์ว่างนะคะ D เป็นเกียร์เดินหน้า S เป็นเดินหน้าเหมือนกัน แต่ว่าเอาไว้เวลาเร่งแซง เป็นเกียร์สปอร์ตนะคะ ต้องการความแรงความเร็ว ดึงมาใช้ที่เกียร์ S ได้เลยค่ะ ในรุ่นนี้ก็จะมีพนักเท้าแขนเป็นกล่องเก็บของให้ด้วยนะคะ หุ้มหนังแล้วก็ตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็บุด้วยหนังตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง สวยสปอร์ตมากๆนะคะ ด้านบนก็จะมี ไฟอ่านแผนที่นะคะ ไฟเก๋งค่ะ ที่บังแดดก็จะมีกระจกให้นะคะ เป็นกระจกแต่งหน้า คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถของโมดูโลค่ะ เอาไว้เป็นพยานการขับขี่นะคะ ก็จะบันทึกให้อัตโนมัติทุกครั้งที่ลูกค้าขับรถค่ะ ไฟสีส้มทำงานแบบนี้เป็นการบันทึกอยู่นะคะ ต้องการคลิปวิดีโอจากตัวกล้อง ถอด memory ออกได้ค่ะ ใช้เล็บจิกแบบนี้ memory ก็จะเด้งออกมานะคะ สามารถถอดไป เซฟในส่วนของคลิปวิดีโอใส่โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ได้เลย หรือสามารถโหลดแอปพลิเคชัน DVR Link นะคะ จากนั้นมากดเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ กดไฟสีฟ้าแบบนี้เปิด Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือแล้วก็โหลดคลิปผ่านแอปพลิเคชัน DVR Link มาได้เลย ใช้ง่ายนะคะ สะดวกสบาย เอาไว้เป็นหลักฐานเป็นพยาน คลิปจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปละ 1 นาทีค่ะ เวลาเกิดเหตุหน้ารถนะคะ อาจจะไม่ใช่รถเราแต่ว่าเราต้องการเซฟคลิปวิดีโอนั้นเก็บเอาไว้นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนาฬิกาก่อนว่าเป็นในช่วงเวลากี่โมงกี่นาทีนะคะ กลับไปถึงบ้านค่อยโหลดก็ได้นะคะ ก็ มากดเปิด Wi-Fi ไฟสีฟ้าแล้วก็เชื่อมต่อ แล้วก็โหลดคลิปตามเวลาที่เราดูเอาไว้นะคะ กี่โมงกี่นาทีก็โหลดคลิปนั้นได้เลยค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับการโหลดคลิปจากกล้องวิดีโอหน้ารถ Honda ตัวนี้นะคะ เป็นกล้องของ Modulo ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ โดยเฉพาะในรุ่นนี้ Honda City นะคะเมย์ก็มีรถพร้อมส่งมอบ ท่านใดสนใจก็สามารถทักแชทหาเมย์ได้เลยนะคะ ทั้งในรุ่น 4 ประตู และรุ่น 5 ประตูค่ะ เช็คสต็อกก่อนได้นะคะว่าเมย์มีรุ่นไหนสีไหน ถูกใจค่อยคุยในส่วนของโปรโมชั่น ถูกใจโปรโมชั่นค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งรถให้ถึงบ้าน กรณีจัดส่งรถนะคะ ลูกค้าต้องชำระค่าใช้จ่ายก่อนส่งรถ 1 วัน เพื่อให้การเงินออกใบเสร็จนะคะ แล้วก็วันที่เรานัดหมายส่งมอบกัน เทรลเลอร์หรือว่ารถสไลด์นะคะ จะจัดส่งให้ถึงช่วงเช้าของวันที่เรานัดหมายกัน ลูกค้ารอรับอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของ Honda Sensing ด้วยนะคะ เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะนะคะ ติดตั้งมาในรถยนต์ Honda City ทุกรุ่นนะคะ ทุกเกรดด้วย ทำงานโดยกล้องมุมกว้างตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรวจจับรถยนต์คันด้านหน้า รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน คนเดินถนนนะคะ เวลาลูกค้าขับไปแล้วจะเกิดการชนแล้วเบรกไม่ทันนะคะ รถก็จะทำการเบรกให้ ป้องกันการชนด้านหน้านะคะ ช่วยลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุค่ะ นอกจากนี้ค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ ยังสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ด้วยนะคะ เวลาสตาร์ทนะคะ ก็กดล็อก1ครั้ง แล้วก็กดปุ่มโฮค้างไว้ประมาณ 2 หรือ 3 วินาทีค่ะ รถทำการสตาร์ทเรียบร้อยนะคะ ห้องโดยสารก็จะเปิดแอร์ให้นะคะ เย็นฉ่ำ เวลาเรากลับมาที่รถนะคะ โดยเฉพาะเวลาจอดรถตากแดดไว้ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราไปทานอาหารหรือว่าจอดรถตากแดดไว้นะคะ ก่อนเช็คบิลเราก็สตาร์ทเครื่องจากกุญแจรีโมทเพื่อปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารรอก่อนได้ ขึ้นมาบนรถจะได้ไม่ร้อนนะคะ เวลาที่เราสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทค่ะ รถจะทำการสตาร์ทให้ประมาณ 10 นาทีนะคะ หากลูกค้ายังไม่เดินทางมาถึงที่รถนะคะ รถก็จะทำการดับให้ ดับเครื่องยนต์ให้เลย แต่ถ้าเราเดินทางมาถึงรถก่อน 10 นาที เราต้องทำการดับเครื่องนะคะ โดยการกดปุ่มโฮค้างไว้ เครื่องยนต์ก็จะดับให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปในรถสตาร์ทรถขับขี่ออกไปได้เลย เวลาเราสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทนะคะ ไม่มีใครสามารถเปิดรถของเราได้นะคะ เพราะว่าคนที่จะเปิดรถได้จะต้องมีกุญแจอยู่ใกล้กับตัวรถนะคะ ถึงสามารถกดเปิดได้นะคะ ที่มือจับประตูหรือต้องกดจากกุญแจรีโมทค่ะ คันนี้สวยสปอร์ตมากๆนะคะ ล้อแม็กก็สวยมากๆค่ะ เป็นสีดำนะคะ ลายสปอร์ตค่ะ เป็นแบบน็อต4รูนะคะ มาด้วยยางติดรถยนต์ของดันลอปค่ะ ขนาดของยางนะคะ 185/60 R16 ค่ะ ล้อแม็กขอบ 16 นะคะ สวยสปอร์ตมากสำหรับรุ่น RS สนใจยังไงก็อย่าลืมทักหาเมย์นะคะ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าหรืออีกหนึ่งเพจค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวัน หรือ Line ID 0910477704 กดค้นหาจาก ID นะคะ หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 062-915-5647 ค่ะ ทุกช่องทางเมย์ตอบแชทเอง รับสายเองไม่มีแอดมินนะคะ สนใจซื้อรถ Honda สนใจสอบถามโปรโมชั่นกับการซื้อรถ Honda อย่าลืมทักหาเซลเมโคราช Honda นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถูกใจยังไง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้นะคะ อยากซื้อรถยนต์ Honda อย่าลืมทักหาเมย์นะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ